สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ทั้งช่อง วันนี้แม่ครัวพารวย เดินทางมาที่บ้านพ่อพงเนาะค่ะ บ้านพ่อพงเด้อค่ะ งวดที่แล้วพ่อพงกับเขา เขาเลขวิ่งเนาะค่ะ วิ่งหนึ่งบนพะนะ วิ่งล่างหก วางสิละพี่น้อง
เอาจับคู่ของเพิ่นเขามันเข้าตัวกลับบ่
เข้าตัวกลับ
บ่ได้เอาละ
เก้าเจ็ดอ่านี่ค่ะหลักฐานเก่าเนาะค่ะ นี่ค่ะหลักฐานเก่าของพ่อพงแมน <coughs> วิ่งหนึ่งบนแต่มาลงลางเนาะค่ะ จับลางหากับหก เอาหนึ่งทั้งบนมาใส่เนาะค่ะพี่น้อง โอ้ยน่าจะเข้าเต็มเต็มเนาะค่ะ เอาบอไปหยังสู่กันไหมเนาะค่ะ พ่อพง
หึเข้าตัวกลับ
เข้าตัวกลับ อ่า เอาเมื่อนี้แม่ครัวได้เดินทางมาที่บ้านพ่อพงแล้วเนาะค่ะ บ้านพ่อพง เดี๋ยวสิพาไปคุยกันกับเพิ่นเนาะค่ะ ว่าแนวทางรอบนี้เพิ่นสิให้ตัวใดหนึ่ง กุมภาพันธ์พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดเนาะค่ะ
มาจังไดพ่อ จังไดจังได๋ซื้อได้
โอ้ยวันนี้เขาก็ปิดเลยดิ
อืม
ไปเมื่อเช้านี่บ่ขายเลย
อันนี้ไปมากมันเงินแม่นบ่
ไปมาเมื่อกี้นี่นะเดี๋ยวแปดสองนี่เขาขีดขาเลยเหรอเขาบ่ขายให้เลย
อืม
เจ็ดแปดสอง
ลอตเตอรี่กระเบิดถูกพ่อ
เจ็ดแปดสองมาขีดปึ๊ดเลยโอ้ โหบ่ขายให้เลย
เอาบ่ขายเฮากับบ่เอาดอกพ่อ เฮาถ้าเอารอบใหม่
เขียนเป็นตัวเดียวเมื่อเช้านี่บ่ขายอีก
อืม
เจ็ดแปดแปดเจ็ด เรียกสามตัวกับบ่ขาย
โอ้โอ้เลขเจ็ดแปดบ่ขายเออแม่น
สามสามตัวกับบ่ขายอีก
ตัวใดก็บ่ขาย
อันนี้หลักฐานเก่าพ่อ
โอ้ยเดี๋ยวสิได้เงินเท่านั้นวะ
บ่ได้เฮาก็เฮ็ดไปตามสูตรเฮาพ่อ
ก็เอาตัวไม้เอาตัวตัวเขาขายเหรอครับ
หา เอฟ ซี เพิ่นไปหาซื้อได้
อีกรางหลายตัวเลยหรอก เลขรางเด็ดหนึ่งรอบ
โอ้ เดี๋ยวเด้อพ่อให้ลูกเขียนวันที่หนึ่งกพก่อน
ลอตเตอรี่มาแล้วบ่
แม่นลอตเตอรี่พ่อ
โอ้ลอตเตอรี่ก็มาแล้วไม่พอเพิ่นเบิ่งแน่ คันบ่มีแปดเพิ่นว่าจะเข้ามา บ่มีแปดอีหลีเอาเอาไว้เพิ่นเบิ่งแน่ครับมีตัวเพิ่นมาก
เพิ่นบ่เอาดอกตัวแปด
เข้ามาโลด
ลักแปดเฮียหมดบ่
เออเพิ่นไปอำเภอเพิ่นไปอำเภอมาแล้วมันบ่มีนี่เขาไล่ข่าวออกมานี่ เอออัดอัดคันเลขติดแปดเราออกไปเขาว่า
เอานี่พ่อพง
เอาแปดสี่ สี่แปดสี่เบื้องเยาวันข้าวเก้ามันน่ะ เลขสุดไหม
แปดสี่มีบ่
เลขสุดสี่ใบ
แปดสี่
บ่มี
บ้านบ่ นั่นโอ้ยแต่ตั้งแต่ก่อน
เขาเมาหมดเลยบ่
ตั้งแต่ตาเพิ่นยังว่าแปดสี่ยังว่าอยู่ มันบ่ได้แล้วเนาะ
เอาก็เฮ็ดแต่มันบ่ได้เนาะ
อืม
บ่ได้แล
บ่มีเหรอ
้ว เด็กดังเลยมันสิไปได้
เลขเด็ดแปดน้องมัน
เปิดเปิดรถให้พ่อเพิ่นเรียกลอตเตอรี่ ให้พ่อเพิ่นเอาลอตเตอรี่รถเปิด ให้ เอฟ ซี เพิ่นเบิ่งว่าพ่อเพิ่นซื้อตัวใดลอตเตอรี่
บ่มีบ่มี
บ่มีคันเลขติดแปดอย่าไปหาพ่ออย่าไปคิด
อืมบ่มีมันไป
ไปเบิ่งอยู่ทกสกันออลี่ออลี่เพิ่นว่า โอ้ย
ตัวเที่ยวนี้บนวิ่งตัวหยังพ่อ
วิ่งแปดตัวเดียวเลยเหรอ
ปาดใส่แปดตัวเดียวเลยบ่พ่อ
อืม มันก็
ครับ
มันก็บ่ได้แล้วตรงเลขดัง
กัน กันตัวร่องกันเจ็ดแล้ว
เอาตัวใดเฮาก็เฮ็ดไปตามสูตรเพราะว่าค่า เอฟ ซี เพิ่นไปซื้อได้
เพราะว่าเลขพ่อเป็นเลขสูตรเลขคำนวณเนาะ
แม่น เฮาก็เฮ็ดไปตามสูตรมัน วิ่งบน แปดล่องเจ็ดบ่พ่อ
เจ็ดบริซีซีเนี่ยนะมัน
ใส่พ่อสูตรบนของพ่อตัวใด
ตัว ตัวร่องกับซีเนี่ย
หืมแปดวิ่งแปดล่องหยัง
อันบน
วิ่งแปดตัวเดียวบ่
นี่เขียนมาแปดตัวเดียวนี่แต่ว่า
โอ้วิ่งแปดเม็ดเดียว
โอ้บนแปดตัวเดียว
แปดเม็ดเดียวพ่อคมไบเดอร์
มันสิปิวเลยว่า
โอ้มันจะปิว
โอ้เอา
โอ้จับสามคู่โอ้สามสามตัว
มีเลขสามตัวอยู่
สามตัวมีศูนย์แปดห้าบ่พ่อ เอาให้ เอฟ ซี เบิ่งเนาะค่ะ ลายมือของพ่อ ศูนย์แปดห้าเดี๋ยวแม่ครัวสิเขียนให้ตัวยังไง ศูนย์แปด
ไปเลข
ห้า
เลขเขียนไปซื้อไปเศร้าหนึ่ง
เจ็ด
เขาบอกขายให้เขาปิดเลย
แปด
อืม
สอง
ใส่เลขสามตัวมิ
นี่
เต็มแล้วพ่อเต็มแล้วพ่อว่า
หกแปดสี่
บ่เป็นหยังพ่อ อันเลขสามตัว
หกแปดสี่
โอ้ยศูนย์แปดห้ามันก็บ่มีแล้ว
เดี๋ยวพ่อให้ลูกเขียนตัวนี้ก็
ศูนย์ แปด
เจ็ดแปดสี่
ห้า
พ่อเฮ็ดสูตรเลขสามตัวหลายได้หมดนี่แปดแปดเจ็ด
สองใบบ่
สามแปดเจ็ดบอกพ่อ
แม่นนะมั้ง
แม่น่ะมั่งเนาะหันพ่อเนาะ สามแปดเจ็ด
เอาเลขสามตัวหลายคู่บ่
หกคู่
หกคู่
สามแปดสามแปดเจ็ดนี่มันเขาเลขอาจารย์เนี่ยอาจารย์เพิ่น
แมน ตัดเลนมันมีแปดเจ็ด
เพิ่นเอามาขามป้อมมาสามหน่วยเนาะ
แปดสี่
อันไหนครับ
อาจารย์ว่าเพิ่นเอาบังคับป้อมไปสามน้อย
ฟันบ่นี่
อืม
ฟันบ่
มันบ่ฝันแล้วเนาะ
แปดสี่ สี่แปดกลับความบ่พ่อรอบนี่
ครับพ่อมันบ่มั่นใจ
เมื่อมันนึงเขาตัวกลับนะครับเนาะเมื่อมันนึงเขาตัวกลับ
ครับ
ห้าแปด
เขาตัวกลับ
เจ็ด
อืม
แปดห้า แปดสอง โอ้เลขหลายคู่งวดนี่ แปดสาม เอาส่วนบน
เบ่งขายบ่เบ่ง
ส่วนบนพ่อสามสามตัวนี่พ่อพ่อเน้นตัวใดพ่อ สามตัวพ่อเน้นตัวใด ล่าง
เน้นตัว
มันผมบ่มีเงินหลายปานนั้น
สามแปดเจ็ด
สามแปดเจ็ดบ่พ่อ
เจ็ดห้า
อ๋อตัวขีดสีแดงๆคือตัวเน้นเด้อ
เบี้ยนี่เป็นหยัง
สองตัวเด้อพ่อ
ใช้สองตัวเขาได้เห็นอยู่
นี่ดิ
เขาได้เขียนอยู่
นี่ดิสองตัว
ใส่พอเลขบนสองเลขบนสองตัวโอ้พี่บ่
นี่ห่วย
เด็กบนเน้นไอ้ แปดเจ็ด
แปดเจ็ดโอ้ใส่ใส่ตัวข้างบนมันเป็นสามแปดเจ็ดเนาะพ่อเนาะ แถมพ่อให้ลูกเบื้องข้างล่างก่อน
ข้างล่างมันลักหนึ่งหมดเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวแม่ครัวสิเขียนตัวใหญ่ๆให้เด้อค่ะพี่น้องใจเย็นๆ
รอบมึงนึงเนี่ยโอ้มันมาหก แต่ว่ามัน จะเป็นหกหนึ่งเนาะ มันบ่เป็นที่หกห้าห้าหกมันบ่มาด้วยกัน
มักจะบอกเจ็ดห้า เจ็ดห้านี่ดิ
เดี๋ยวพ่อวิ่งล่าง
เจ็ดห้า นี่เลขเจ็ดห้านี่นี่
หนึ่ง จับคู่มีสี่หนึ่ง สองหนึ่ง
มันก็เป็นสี่
มีแปดไปเลยเหรอ
สามหนึ่ง
แปดบ่มีแปดน่ะ
เก้าหนึ่ง
เบ้เซ่บ่เบ้มันบ่เบ้เลย
สี่เก้า แปดหนึ่งเนาะพ่อ เอาค่ะโอ้คือเหลี่ยมตาเนาะ แคปหน้าจอเด้อค่ะ พ่อพงเนาะค่ะ เอา วันที่หนึ่งกุมภาพันธ์พศสองพันห้าร้อย
อันพ่อเอามือข้างนี่ออกแล้วมันบังแปดสองเออนั่นครับ
หกสิบเจ็ดเนาะค่ะ พ่อพงวิ่งแปดบนเม็ดเดียวเนาะค่ะ ส่วนจับคู่นี่ อ่าเลขสามตัวเพิ่นเนาะค่ะศูนย์แปดห้าเจ็ดแปดสองหกแปดสี่เจ็ดแปดสี่แปดแปดเจ็ดสามแปดเจ็ดเด้อค่ะตัวเน้นคือสามแปดเจ็ดเม็ดเดียวเนาะค่ะส่วนสองตัวมีแปดสาม แปดเจ็ด แปดสี่สี่แปดแปดห้าห้าแปดแล้วก็แปดสองเนาะค่ะพี่น้องเอา อันส่วนล่างเนาะค่ะ ล่างของพ่อพงวิ่งหนึ่งเม็ดเดียวเด้อค่ะ จับคู่มีสี่หนึ่งสองหนึ่งสามหนึ่งเก้าหนึ่งสี่เก้าแปดหนึ่งเด้อค่ะ เอาตัวเน้นก็คือสี่หนึ่งกับเก้าหนึ่งมักกะจัดบ่มักกะทัดไปเพราะว่าส่วนพ่อพงงวดที่ผ่านมาเพิ่นกับเขาเลขวิ่งเลขแลนเนาะค่ะ แต่จับคู่หลุดไปอ้าวบ่เป็นหยังก็ขอโทษขออภัยคือว่าจับคู่ก็มีการหลุดเนาะค่ะ เอามักชอบคลิปนี้ก็ได้กดแชร์กดติดตามขอบคุณขอบคุณนะพ่อเด้อที่ให้แนวทางค่ะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ พ่อสวัสดีค่ะ
เอาขอบคุณอะไรครับผม
ค่ะ มักชอบคลิปนี้ก็ไลค์กดแชร์กดติดตามแม่ครัวเด้อค่ะพอกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ